ครับมันต่อกันที่รูปม้าน้ำ เราวันนี้มาดูสัตว์ทะเลกัน ไม่ได้ดูในตู้ก็ดูใน กลางเกาะเนี่ยแหละ ครับก็จะมีพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำที่ ที่สร้างกัน ได้ประมาณปีได้แล้วมั้งครับจะที่ถ้าเกิด ไปเจอสามย่านแล้วเลี้ยวขวาไปเกือบสมุทรสาครเป็น ศูนย์วิทยาศาสตร์สัตว์น้ำ ครับนี่เป็นปูปูก้ามดาบ ที่นั่นก็ดีครับให้คนเข้าฟรี มีอควาเรียม ทางเดินลอดใต้น้ำเล็กๆฮะ มีปลาฉลามปลาฉนากมี อะไรอย่างนี่ปลาบิน ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ครับเดี๋ยวก็จะถึง ลอดใต้ทางด่วน ที่เชื่อมต่อระหว่าง สะพานภูมิพล ครับเพื่อจะลงใต้ครับตอนนี้ก็ไปชุมชนใหญ่ เพราะเดี๋ยวก็จะขึ้นสะพานออกมาก่อนไม่มี ไฟแดงอันนี้เขาเปิดไฟแดง ตรงนู้นก็จะบอก ถนนพระรามสอง ช่วงวงวงแหวน แสมดำ ครับถ้าเราเลี้ยวซ้าย เลียบใต้ทางด่วนไปเนี่ยก็จะไปออก สุขสวัสดิ์ได้ไปออก สวนในบางมดได้ สุขสวัสดิ์ได้หลายซอยเลยครับ นะครับก็เริ่มมีเป็ด เป็ดน้ำนะ ปลาการ์ตูน ทะเลตรงนี้คงไม่มีเพราะปะการังไม่มี ครับเดี๋ยวเราก็จะขึ้น นะครับทางด่วนก็ทางด่วนมา กิโลเมตรที่ สิบห้าจุดแปด หรือ สิบห้าจุดเก้า เวลา แปดโมงสิบหกนาที เราก็จะถึงทาง สะพาน ข้าม ไปขนส่ง ซ้ายมือจะเป็นขนส่งถ้าเกิดข้ามสะพานนี้ไป เดี๋ยวเขาปรับเกียร์หน่อย เพราะวันนี้ไม่ร้อน เหมือนดังที่คาดไว้ แต่เมื่ออาทิตย์ในวันในวันทำงาน ร้อนมากกลางวัน ครับเพราะช่วงนี้ ที่มาร้อนคงแปลว่ามีเมฆฝน ยังบังอยู่ ลมก็ไม่แรงอย่างที่คาดไว้ ที่เคยมา เพราะช่วง ช่วงนั้นเนี่ยลมจะตีเข้าหาพัดจากทะเลเข้ามา เข้าบกเยอะมาก ที่เห็นข้างหน้านั่นก็คือ ตึกขนส่ง ทางบกแสมดำ ยาซีน ยาซีนจอดรอ บอกไปไหนหายไปเลย เนี่ยขนส่งแสมดำกิโลเมตรที่สิบหก ห้าสิบหกนาทีนี่พินเนโล รถเทพ <laughs> ครับสายนี้จะมีคนมาฝึกซ้อม รอบขากันเยอะ โดยเฉพาะกลุ่มบางมด กลุ่มสวนทน และกลุ่มพระรามสอง ช่วงที่จะออกทริปหัวหินอีก ปั่นกันแบบเหมือนผึ้งแตกรังเลยครับเสียง ปีนี่เหมือนเสียง ลอกปลาเยอะๆตะกี้ป่านปลาตีนไปแล้ว โทษทีไม่ ลมไม่แรงค่อนข้างตีเข้าข้างๆ ปลาหมึกยักษ์ วันสลามอ้าวโอ้ นึกว่าใคร นี่ วะอะลัยกุสลามเอาไปอยู่ตรงไหนอะจี อ๋อแล้วฮะ นี่ผมเก้าเก้าครับ โอ้ใจแอน อันนี้มากลุ่มเก้าเก้าสอง อ่านันดอนนะยาซีน ผ่านอะไรไปแล้ว ปัน ปลา ปลาลาหู คล้ายๆปลากระเบน อันนี้โลมาหัวบาท กลมๆมีลูกเจาะ หัวด้วย อะไรอ่ะ อ่านี่เป็นกระเบนแท้ ก็ทำได้สวยฮะสียังไม่เจอเลย ผ่านขี่มา ช่วงที่สร้างเขาสร้างมาใหม่นี่ประมาณ สี่ปีนะสี่ห้าปีแล้ว สีก็ยังไม่จืดใช่ไหมใช้สีดี ตรงนั้นเป็น โรงงาน ทำ ของเด็กเล่น เอพิกช็อป เอาเลย ซื้อของไม่ได้นี่ เอส พี Market เปิดใหม่ได้ไม่นานนะ ไม่กี่เดือน มีตำมะเฟือง ปากห่าง มีรากไม้ ขายด้วย มีหอย ตะกี้หอย หอยอะไร หอยอาปูปูสายฉวนชอบไป แยกเปลือกหอยเข้ามาใส่นะอยู่อันนี้กั้ง ครับเดี๋ยวก็จะขวามือจะเป็นเรือพระร่วงที่เห็นยอด ศาลาที่ อันนี้เป็นวัด ประทีปพลีผล เคยมากับกลุ่มสนทนที่มา เที่ยวเก้าวัด สองปีได้แล้ว มีปลาดาบ ปลาปากดาบ ไม่ต้องทะเลลึกถึงจะเจอแน่ ครับ ครับมี จักรยาน มากันเรื่อยฮะที่นี่ ปั่นสบายที่นี่ แต่ร้อนถ้าเกิดใครถ้าเกิดช่วงแดดร้อนนี่น่าดูครับมีเรือพระร่วง เรือพระร่วงสิบเก้าตำหนัก กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ เรือพระร่วงสิบเก้าที่สิบเก้า ครับจะเห็นในกลุ่มจักรยาน มากันเป็น ทีม ครับมาใช้ฝึกขา เอ๊ะไม่รู้ยาซินเป็นอะไร เดี๋ยวดูก่อน ครับกิโลเมตรที่ สิบแปดจุดสี่เจ็ด เวลา แปดโมงยี่สิบสาม นาที พอมา มีคนมาฝึกซ้อมปั่นกันเยอะเขาได้ระยะทางดีที่นี่ สวัสดีครับ ไปเลยไปเลยไปเลย ยัสซิน พ่อลูกสอง